ในช่วงนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณวิชุดาสง่าเนตรนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยขึ้นวางพานพุ่มถวายราชสักการะค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญพลเอกสมหมายเกาตีระเสนาธิการทหารค่ะ เรียนเชิญพลอากาศเอกพลเทพโหมดสุวรรณรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ เรียนเชิญพลอากาศเรียนเชิญพลเรือเอกทวีวุฒิพงษ์พิพัฒน์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ เรียนเชิญพลเอกวุฒินันท์ลีลายุทธรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ เรียนเชิญผู้แทนผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ เรียนเชิญผู้แทนผู้บัญชาการทหารอากาศค่ะ เรียนเชิญผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือค่ะ และขอเรียนเชิญผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดตรง
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วยข้าราชการกองทัพไทย ข้าราชการตำรวจ ข้าราชการพลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชน ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย รู้สึกสำนึกและซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ที่ตลอดระยะเวลาอันยาวนานแห่งการดำรงสิริราชสมบัติ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งว่า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาผู้ทรงงานหนักยิ่ง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ด้วยทศพิธราชธรรมอย่างมั่นคงสม่ำเสมอ ทรงห่วงใยในความทุกข์สุขของราษฎร ทุกหมู่เหล่าทุกเมื่อ พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาล ที่พระราชทานแก่ชาวไทยมาอย่างมั่นคงต่อเนื่องไม่เคยแปรเปลี่ยนนี้ นำความปลาบปลื้มโสมนัส มาสู่ประสบนิกรทั่วประเทศอย่างหาที่สุดมิได้ ในสุภวาระมหามงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมจิตอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดดลบันดาลพระราชทานพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าเหล่าประสบนิกรตราบกาลนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทั้งหมดตรง
และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะได้กรุณาถ่ายภาพร่วมกับผู้แทนผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะผู้แทนผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการภายในกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะกลุ่มมวลชนและส่วนราชการใกล้เคียงนะคะโดยชุดแรกค่ะขออนุญาตเรียนเชิญผู้แทนผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้แทนผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญในส่วนของผู้บังคับบัญชาชั้นสูงค่ะ สำหรับกำลังพลในแถวนะคะเชิญพักตามสบายในช่วงเวลานี้นะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการในกองบัญชาการกองทัพไทยชุดที่หนึ่งค่ะ
ชุดที่ไหนเนี่ย
ชุดที่หนึ่งค่ะขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการชุดที่หนึ่งนะคะซึ่งประกอบด้วยกพทหาร ขวทหาร ยกทหาร กรทหาร สสทหาร สปชทหารนะคะนทพ สรพ สตก สบทหาร กงทหารนะคะกรมแผนที่ทหาร ยบทหาร และชดทหารค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะหัวหน้าส่วนราชการชุดที่หนึ่งนะคะดังที่ได้เอ่ยนาม ส่วนราชการของท่านค่ะเรียนเชิญถ่ายภาพค่ะ
ผมลืมนำเรียนนายชุดที่สาม เขาเปลี่ยนใหม่เหรอ ตามนั้นเลย ผิดหมดเลยใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้นละค่ะพี่หนูก็ไม่ทราบแต่เดี๋ยวต้องไล่นามหน่วยค่ะ
ไล่นามหน่วยดีกว่า
ค่ะ
ชัวร์กว่า
ลำดับต่อไปเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการกองบัญชาการกองทัพไทยชุดที่สองนะคะซึ่งประกอบด้วยสปทและสำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะวปอ วสท สสย สจว โรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะคะสนบกนะคะสจร สยย สทน สลก ส